ครับ เพราะว่ามีไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี limit อะไรนะ
อืม
อะไรนะ ครับก็วันนี้ก่อนอื่นเลยขอบคุณนะฮะทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มีบางคนตั้งอยู่กันตั้งแต่เที่ยงเลยจนถึงตอนนี้เลยนะครับผม
ใช่ โอ้แล้วแบบ
อ่ะ เอางี้ขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้ที่มากันตั้งแต่เช้าจนถึงนะตอนนี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ครับบางคนมารอตั้งแต่แบบห้างเปิดก็มีครับมีพี่ๆกระซิบมา
ใช่มีคนกระซิบมาถูกต้องพูดตามเหรอเขาบอกว่า
ใช่ พี่แหละพูดตามผม
อุ้ยน้องนัทนั่นแหละพูดตามพี่
พี่แม็ก
ครับ
อยู่กับน้องนัทนานนี่เริ่มจะเด็กลง <laughs> ขึ้นเยอะนะครับ
พี่เด็กลงทุกวันครับ
อ๋อนะครับก็โอ้โหก่อนอื่นเลยนี่แบบไม่ได้เจอทุกคนมาแบบอาทิตย์กว่าแล้วแบบแบบมันแบบคิดถึงมากเลยอะครับมันมันแบบว่าคิดถึงมากเลยเนาะไม่เจอกันตั้งอาทิตย์กว่าแล้วคิดถึงแบบใช่ครับ
คิดถึงทุกคนมาก
ด้วยอะใช่คิดถึง
อะไรนะครับ
อ๋อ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 อยาก
โอเค โอเค
อยากอยากเห็นหน้าน้องนัทพี่แม็กอ๋ออ๋ออุ๊ยขอบขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แม็กมันไอ้นี้ฝุ่นหรืออะไรที่มันติด
โอ้ยแป๊บนึงฮะ
โอ้ย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ
อ๋อยังยังมีคนปัดฝุ่นบนเก้าอี้ให้แบบเหมือนน้องนัทบ้างเหรอครับ
เดี๋ยวซื้อไม้ขนไก่ให้
เฮ้ยพี่แม็กพี่แม็ก
ฮะฮะ
อยากโดนพี่แม็กต่อย <laughs> มาถึงถึงขั้นนี้แล้วนะครับผม
อะไร อุ้ย อย่าไม่ได้ครับ
ชาวอาร์ติสของเรา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพูดเล่นครับ
มาถึงจุดจุดนี้แล้ว
ไม่ได้นะครับ เราไม่ได้ครับ
อืม
เราจิ้มแก้มได้อย่างเดียวครับ
นี่หิวหิวข้าวให้สั่งไลน์แมนถ้าน้องอะไรอะครับ
ถ้าอยากได้แฟนให้ไลน์มา
ถ้า อ๋อถ้าน้องนัทอยากได้แฟนให้ไลน์น้องถ้าน้องนัทอยากได้แฟนน้องต้องไลน์หาใครอะครับ
ไม่ต้อง add คิว อาร์ code นะครับ เพราะอยู่ใน favorite อยู่แล้ว
แล้วแล้วก็รู้ดีนะว่าเป็นแชทที่ปักหมุดอยู่อะเราเป็นรู้ดีนะรู้ดีอะครับผม
ครับผม
อืมมีคนบอกว่าพี่แม็กหล่อเต็มคาราเบลเลยครับตอนนี้
<laughs> ครับ
ครับอ๋อไม่ครับอ๋อเอ้ยขอบขอบคุณนะครับเบฟ
ครับ
ครับก็ยังไม่ค่อยชินกับการเป็นเบฟเท่าไหร่
Tom and Jerry พี่แม็กชอบอะไร ชอบเจอรี่ครับ
อื
ยังไม่จบเลย
ม
ผมอะเจอมาแล้วคำถามนี้ ผมชอบเจอรี่ครับ เพราะว่าผมชอบหนู
ก็
แล้ว
ก็กำลังจะถามเลยนะว่าเจอรี่นี่เจอรี่อยู่ไหนเหรอครับเจอรี่ตัวไหนเหรอครับ
ไม่เคยเจอรี่เลยเจอแต่นัด แล้วก็
แล้วก็
แมวไม่ต้องมีนะนี่ก็เป็นแมวได้
นัดนัดอยู่นี่แล้วครับ อืม อืม
เอาไหมไหม ผมกลัวเจ็บคอนะครับ
อ๋อ
เป็นห่วง เป็นห่วงครับพี่แม็กไม่ได้ขายขิง พี่แม็กปลูก
ให้นะใจพี่ใจพี่เนี่ยเหรอครับ แล้วพวกอ๋อ ขายขายมะ
ฮะ
ครับ ขายหล่อครับผมใช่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 พี่แม็กขายหล่อมาตลอดทุกคนมันพี่แม็กเขาไม่ใช่คนแบบไม่ใช่คนตลกเขาชอบเขาสายหล่อ
ขายหรอ ใช่
อืม
ครับ ฮะ ฮะ ไหนไหนไหนอ่าอ่าอ่าใครจะพูดบ้างครับ ผมผมโฟกัสก่อนทางนี้อ่ะ
อ่าผมโฟกัสด้วย น่ารักสะบัด
ไหนไหนท่านสะบัดหน่อยสิ
ขอบคุณครับ น่ารักสะ
คิดถึงเท่าโลก
อุ้ยคิดถึงเท่าโลกเลยเหรอ
อืม ครับ
เท่าโลกสองใบด้วยอ้าวคุณมีโลกสองใบเหรอครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ
พี่แม็กกับน้องนัทก็โลกใบเดียว มีฮาร์ดดิสก์ด้วย มีทุกคนอยู่ใน่นั้น
ใช มีอาทิตย์โคจรรอบๆอืม
ใช่ครับ จิ้มแก้มอมพันหนึ่ง
อืมแล้วพอ
ผมจิ้มจนแก้มบุบแล้วนะ
อืม เออ
เราเล่นครับ
น่าจะหลายพันอยู่นะครับ
อะไรนะ
อืม
อ่ะ
ครับ
ตรงกลาง
ใครเรียกเบบีครับ
อะไรนะครับ โอ้โห
ฝั่งนี้เหงามากอะครับต้องการคนไปอยู่ข้างๆไหมครับ
ไกลมากเลย
เดี๋ยวนะขยับ
ไปไหนครับ
อ๋อ มามีเขาเหงาอ่ะพี่แม็กเขาเขาเขาอยากให้นัดไปอยู่เป็นเพื่อน ถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวขยับให้มาอยู่ center ไหมแบบพี่แม็กอยู่ center ด้วยนะอยู่ center ด้วย นะพี่แม็กเข้ามาเร็วอย่าอย่าไปอยู่ไกลนะ อันนี้ใกล้ชิดขึ้นไหมครับ ได้ไหมครับ โอเคโอเค เออถ้า <laughs> ถ้านัดไปอยู่ตรงนั้นนะว่าอาจจะมีล้มได้ครับ อ่า อืม
น้องนัททำท่านี้ให้ดูหน่อยเลยครับ
นั่น ผมคือผมต้องบอกก่อนเลยผมไม่ได้หล่อเท่าพี่แม็กไงถ้าผมทำแบบว่าทำท่านี้ไปนี่อาจจะอาจจะขอให้ทุกคนดูได้ไหมครับว่าให้ให้ทำท่านี้โอ้ยโอ้ยไม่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 ใช่ท่านั้น
อ่ะ
กลับไปรูปนั้นก่อนครับ
อ้าวอ้าวสามสองหนึ่งข้ามครับ
อืมโอเค
หยอกหยอกหยอกเปิดแล้วบอกนะ
เปิดแล้วจะได้ให้ทุกคนดูนะ
ให้เปิดก่อน ครับ
เนี่ย
เปิด
<laughs> ใจนัททำท่านี้นะทำไง
น้องนัททำน้องนัทน่ารักมากเชื่อพี่
เอางี้นัททำไม่ค่อยเป็นให้มันฟันสองข้างพี่แม็กสอนหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู น้องนัทรู้จักการกัดปากไหม
อ๋ออ๋อ แบบว่า
ถ้ากัดปากแบบกรทัศน์ก็จะเป็นแบบ
จะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ถ้ากัดปากแบบเวอร์ชันเก่าอะ น้องนัทลองทำหน่อย
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนกัดปากเหมือนเด็กคันฟันครับ
แรงมากน้อง
หาอะไรเคี้ยวไหมครับอยาก <laughs> เดี๋ยวให้ให้ยืมนิ้วผมเลยนะ
ๆอยากกินไอ้เนี่ยอยากกินขวดนมครับขวดนมของเบบีนัท ไหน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 ใครเป็นใครเป็นหมามีน้องนัทบ้าง
อ๋อ อยากกินขวดนม ใช่ถามถามมามีผมหรือยังครับว่าว่าอนุญาตให้ให้ดื่มนมขวดเดียวกับผมหรือเปล่า
ให้เบ ไหนใครเป็นเบหมามีของเบบีนัท
โอ้โห
ถาม
หมามีเบบี้แม็ก
ถามหมามีนี่ค่ะเบฟค่ะ
อืม
หมามีพี่แม็กหมามีพี่แม็กหน่อยครับ
โอ้ยหมามีแม็กเริ่มเยอะนะครับ
อุ้ย จริงๆแม็กก็เป็นตัวเล็กนะ
เออหมามีแม็กเมื่อไหร่หมามีน้องน้ำอยู่ไหนครับ โอเคชื่นใจแล้วครับ
เป็นหมามีให้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่เป็นเบฟเอง
เดี๋ยว พี่แม็กเป็นเบฟเป็นเบฟของใครครับ
ของหนูเอง
ครับพี่ ไป
ไม่ได้แกล้งน้อง
อืม สู้ครับอีกนิดนึงต้อง <laughs> คิดก่อนว่าเราจะสู้ด้วยวิธีไหนดีครับผม แต่ว่าถ้าเป็นวิธีสุดท้ายก็คือ ten fight ten ครับ <laughs> ที่จะสู้พี่แม็กได้ครับ ถ้าเป็นวิธีทางเลือกสุดท้าย แต่แต่เราจะไม่ไปทางนั้นเราจะเราจะสู้ด้วย
อุ้ย
เอาวาจาก่อนครับ
แต่ว่าไอไม่ไฟยูนะครับ
อืม
เพราะว่า
ไอ
ทุกคนรู้ใจกันจริงๆ อะไรนะครับก็อยู่ในใจใช่ ฮะ ครับ
นี่น้องนัททำหน้าเหมือนใบพัดได้ไหมครับเอ่อเออถ้าหน้าน้องนัทเป็นใบพัดน้องนัทน่าจะ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่านี่พี่พัทอ่ะพัท
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อนึกว่านัททำหน้าเป็นใบพัดแล้วคิดอยู่
โอ้ ทำยังไงนะเมื่อกี้ทำยังไงนะ
ผม ผมกลัวทำแล้วผมผมตายอะพี่ <laughs> มันต้องหมุนก่อน หมุนไปเลยนะนัททำไม่ได้
ผมบอกแล้วว่าเวลาน้อง
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้
เวลาน้องนัททำอะไรน้องนัทร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกทำอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แต่ถ้าแบบนี้ทำได้ครับนี่
ทำให้ดูหน่อยครับ น่ารักไหม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนไหม
นัทก็ทำได้นะ
โอเคครับเขินแล้วครับ ได้
อะไรนะครับ
พี่แม็กขอท่าน้องนัทหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำทำอย่างนี้
ยากนะ นางไม่รู้มันออกมาเป็นยังไงอ่ะ
พี่แม็กพี่แม็กฝั่งซ้ายบอกว่าขอดูทีหนึ่งได้ไหมครับอดเห็นเมื่อกี้ยังไม่เห็น อ๋ออ๋ออ๋อเปิดกล้องหน้าเช็ค แต่ว่า
ตลกตลกเฉยๆไม่ได้ทำจริงตลกตลกเฉย
อ๋ออ๋อ นึกว่าแบบเช็คนิดนึงเดี๋ยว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 มันเกินมุมหล่อเขาไงเดี๋ยวเขาไม่มั่นใจ อ๋อ อ๋อ ครับผมช่วงนี้ อ่า ช่วงนี้เป็นพี่แม็กกรพาร์ทแล้วไม่มีพี่แม็กสลันคนเดิมแล้วครับผม อ่า
น้องนัทอยู่ห่างพี่แม็กโอนห้าพัน
โห เห็นอย่างนี้น้องนัทเป็นคนที่เห็นแก่เงินอยู่เหมือนกัน
พี่ไม่เชื่อหรอกว่านัทจะออกไปไหนเพราะนัทไม่เห็นกันเงินเลย
ถ้าไม่โอนมานะครับ
ยังพูดไม่จบประโยคเลย
ทำให้นัทกับพี่แม็กบ้านแตกแล้วไม่โอนมานะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันที่ทวิตเตอร์นะครับ เอาจริงเนี่ยถึงนัดไปแล้วก็ไปได้ไม่นานหรอกครับผมก็ต้องกลับไปที่เดิมเลยแหละ
ใช่ไปได้แค่แป๊บเดียวนะเพราะพี่รออยู่ตรงนี้เสมอ
ใจใจมันหายครับหายอะหายอยู่ที่เธอ
ใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงร้องเพลงครับร้องเพลง
พี่นึกว่าพี่ร้องเพี้ยนคนเดียว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมุกกี้เหรอ เราเริ่ม แซวอืม
น้องนัทร้องเพอมาก
ไม่ไม่ไม่ขำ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 
ใช่ใช่ครับเข้าใจ
เออ
ฮะ <laughs>
อืม <laughs> ขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเท้าน่าจะดำอยู่นะครับ อืม ครับ
ครับ
อ๋อ จะจีบน้องนัทเหรอครับ นัทยิ้มหนวดแมว
ครับ น้องแม็กใช่ไหม ครับผม
น้องแม็กครับ
ครับผม
เอา เอามามามีมามีฝากเรียกบอกว่าอยากเห็นด้วยครับ
แป๊บนึงนะขอดูก่อนน่ารักก่อน
อืม
พอแล้วเลิกเล่นมุกนี้ได้แล้ว
อืม ขอจีบพี่แม็กได้ไหมไม่ได้ครับ
ว้าว
เห็นหมดแล้วครับผม ผมขอจดจำไว้ก่อนว่าฮาดิสคนนี้เอ่อบัญชีดำครับผม
แม็กก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
เอาจริงๆที่ส่งเสียงมาเนี่ยครับผมรู้ว่ามีพวกคุณอยู่ในนั้นหลายคนนะครับผม อืม อ๋อแบ่งแบ่งได้สิ ได้ได้เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เดี๋ยวว่ากัน เหมียวเหมียวอ่ะครับพี่แม็ก
ไดโนเสาร์
อ๋อ ดูเหมือนน้องแงวเลยอะ แมวไดโนเสาร์พี่ดูดูเบบีแม็กทำท่าไดโนเสาร์เอง
ไดโนเสาร์เป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับเพราะว่าโดนตัดหมดแล้ว
อ๋ออ๋อเป็นไดโนเสาร์ที่ไม่มีเล็บเขี้ยวครับ อืมตาเล็กตาเล็กแบบอืม ตัวเล็กใส่เสื้อไม่ใหญ่งานสบายๆอืม
เดี๋ยวนี้นะโตแล้วนะ ไม่ไหวอะสู้ไม่ไหวแล้วอะ แต่ลีนลีน ลีน อะไรนะ กินอะไรมาเออนั้นวันนี้กินอะไรมา
ครับ กินครัวซองไปหนึ่งชิ้นครับ อร่อยดีครับ แล้วก็กินความรักจากทุกคน
เสื้อรองเท้า
รองเท้าหลุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่นัดรู้ว่าตอนนี้พี่แม็กมีปัญหาเรื่องเข่าอยู่
อะไรนะครับ
ไม่อันนี้อันนี้ไม่แรงอันนี้เรื่องจริงครับผมเพราะว่าตอนตอนนั้นที่ไม่พี่แม็กไปที่ไปเล่นบาสด้วยกันรายการนั้นแล้วมันนี่ไงแล้วก็กลัวว่าแบบมาก้มเยอะเดี๋ยวมันเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยเดี๋ยวดูแลตัวเองก็ได้ครับอะไรอย่างนี้
ดีขึ้นแล้วครับ ใกล้หายแล้ว
แล้วเมื่อ งอนเหรอเมื่อกี้
อะไรนะ
งอนนั่นเหรอ
ไม่งอน งอนเรื่องอะไรไม่งอน
อ๋อ
บอกเลยนะว่าถึงน้องนัทจะสะดุดเชือกรองเท้าน้องนัทก็ไม่ล้มนะ
ครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่าพี่แม็กคอยโอ้
ชึบ เพราะว่า
โอ้
น้องนัทอยู่ในสายตาพี่ตลอด
อย่างนี้น้องนัทก็ไปที่ไหนน้องนัทก็รู้สึกว่าปลอดภัยได้ตลอดเวลาแล้วนะครับผม อืมครับ อืม อืม ครับดีขึ้นมากแล้วครับเหลือเหลือทานยาแก้ยาฆ่าเชื้อหมดก็หาย ได้เยย ครับ
โอเค ครับ นะถ่ายรูปกัน
ข้างบนพี่แม็กข้างข้างบนเรียกข้างข้างบน
ยิ้มอะไรกันครับอะไรนะ
ข้างบนมีโจรปล้น ใครได้ไปช่วยช่วยพี่ข้างบนหน่อยครับมีโจรมา
โอเคนะครับโอเคนะ
โอเคครับ
โอเคใช่ไหม
มีคนมาดูแลแล้วแล้วใช่ไหมครับมี
บ๊ายบาย เนี่ยเพิ่งหันไปเจอปุ๊บก็บ๊ายบายจะกลับแล้วเหรอครับ อยู่ด้วยกันต่อ
โอ้
ทักเอาทักทาย ฮัลโหล ครับถ่ายรูปไหม
ถ่ายครับโอ้โหอืม
โอเคให้พี่อ่านออกเสียงใช่ไหม น้ำแดงอะไรนะครับ
น้ำแดงคือแฟนต้า
แต่พี่แบงค์มองมาเป็น
พี่แม็กแค่มองครับไม่ได้มามองแบบเป็นเป็นแฟนครับผม
โอเค
<laughs> ล้อเล่นนะครับเรา
อ่านโทษทีอ่านไม่ค่อยเก่งครับ
เรา เรารักกันนะครับผม จริงๆเรารักกันใช่ไหมครับใช่ครับ รักกับชาวอาริสทุกคนรักกันดีครับผม ครับ
มาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เราลุกปุ๊บถ่ายรูปทีละฝั่งนะ
ปั๊บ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 
ได้ไหม
แบบปุ๊บปุ๊บได้เลยครับ
โอเค
ขอให้พี่แม็กสั่งปั๊บปุ๊บได้เลย ปุ๊บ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 
โอเคแป๊บนึงนะ
แท็กแล้ว repost เราปะล่ะเตง
ฝั่ง